สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามากินรังผึ้งเด้อครับ ไปเก็บกับพ่อนี่มาสามรังเด้อครับ นี่หนึ่ง สอง สามเด้อครับ เดี๋ยวสิเขี่ยน้ำผึ้งให้ดูเด้อครับ นี่ครับ ลงไปเด้อครับ
โอ้ น้ำมันหลายแฮงเนาะ
นี่ครับ
อื้อหือ
หวานแฮงครับ
หวานแฮงบ่ โอ้ น้องกัปตันถืกมันตอดบ่ครับ
บ่ครับ
บ่ตอดเนาะ
ให้พ่อไปขึ้นเอาเองครับ
พ่อไปขึ้นเอา โอ้ เอายกให้พี่น้องเบิ่งแหน่นี่ หัวน้ำมัน หัวน้อยๆ เนาะ แต่น้ำเต็มเลยเนาะ เนาะ น้องกัปตันเนาะ โอ้ย
ครับ
อ่ะ ถือดีๆ มันสิ อันนี้ลูก เออ เอา อ่ะ น้องก็เคลียร์ใส่ด่างมันว่ะลูก นี่เบิ่งไกลๆ เลยนี่พี่น้อง โอ้ย มันสิเหี่ยเลยนะ เออ
เอาอยากให้ครับ นี่ครับ ผึ้ง
เพราะว่ามดมันสิมาหาได้บ่ทีนี้ เคลียร์ดีๆ นั่น มันใน อันนี้ใส่เจ้าของแล้วนั่น โอ้ย น้ำมันคือหลายแท้นี่
ทางในแต่ว่าน้ำเยอะ
น้ำเยอะแม่นบ่ มันหวานแฮงบ่ครับ หนูเคลียร์บ่งนี่เฮ้ย หนูสิแห้น โอ้ย มันเป็นจั่งใดครับ
หวานแฮงจนแสบคอ
<laughs> หวานแฮงจนแสบคอเลยแม่นบ่ครับ โอ้ รสชาติเป็นจั่งใด บอกแหน่ รสชาติมันเป็นจั่งใดครับ
อร่อยครับ
มันกลิ่นหอมแบบใดครับ
หอมมาก
หอมมาก
หอม มันน้ำหอม
คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะครับ
ไปใส่ไปซื้อเองนะครับ
<laughs> ไปซื้อไปหาครับ
ไปหา บอกว่าบ่ได้ไปซื้อ
เออ บ่ได้ไปซื้อเด้อครับ อ๋อ บ่ได้ไปซื้อ ไปหามา เออ โอ้ สุดยอดเลย ให้ยกฮังมันมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่แม่น โตอ่อนๆ เลยเนี่ย อุ้ย
ตัวอ่อนเยอะมากครับ
อื้อหือ รสชาติมันเป็นจั่งใดครับ ตัวอ่อนมันเป็นจั่งใด
มันมัน
มันมัน
แล้วสิกัดให้ดูแบบเต็มๆ คำเลยครับ
โอ้ย มันเป็นจั่งใดครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับ น้องคือบ่เอาจิ้มกับน้ำหวานมาเนี่ยครับ
มันแสบคอครับ
<laughs> มันหวานแฮงแม่นบ่ลูก อื้อหือ บ้า โอ้ ฮังเดียวก็อิ่มข้าวเลยว่ะนี่
เดี๋ยวครับ นี่หมดเลยเด้อครับ เดี๋ยวสิทำให้ดู
คำเดียวเลยนะ ป๊าด สมใจอยากบ่ครับ โอ้ สมใจอยากเลย เฮาสิไปหาอีกบ่อาทิตย์หน้า เนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเฮาต้องเอากล้องไปนำ ไปถ่ายทำการเอารังผึ้งเนาะ แต่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องหารังผึ้งให้มันเห็นก่อนเนาะ จั่งเฮาเอากล้องไปถ่ายทำเนาะ
นี่ครับ
โอ้ย อย่าไปจับจั่งซั้นติล่ะครับ มันสิตอดมือครับลูกพี่
มันบ่มีเหล็กในแล้วครับ
<laughs> เหล็กในมันไปไสครับ
มันหายต้น
มดมันจะขึ้นบ้าน มดมันสิขึ้นบ้านครับพี่น้อง เอาเก็บมาดีๆ เลยครับ เอาไว้ใส่ถ้วยไว้ดีๆ นี่ มันมดมันสิมาแล้วเนี่ย อ้าว เดี๋ยว โอเค บ๊ายบายพี่น้องกันครับ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
ขอกินก่อนเนาะ อื้อหือ
มาขอ